สวัสดีค่ะ ใครมีอาการปวดข้อปวดเข่าปวดกระดูกทับเส้นนะคะ ฟังทางนี้นะคะ วันนี้นะคะพวกมีเคสลูกค้าที่ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนะคะ แล้วอาการปวดเข่าลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ วันนี้เดี๋ยวคุณพี่เขาจะมาแชร์ประสบการณ์ดีๆในการทานนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อบัวพันธ์เมือนแก้วค่ะ
ค่ะ คุณพี่บัวพันธ์เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
บุรีรัมย์ค่ะ
บุรีรัมย์เนาะแต่ว่าตอนนี้มาทำงานอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะอ๋อค่ะ ก่อนทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนะคะ คุณพี่มีปัญหาเกี่ยวกับปวดกระดูกปวดข้อส่วนไหนในร่างกายคะ
ก็ปวดเข่าค่ะ ปวดมันจะปวดมาเป็นระยะ แต่ช่วงตอนนั้นมันก็ปวดไม่ค่อยแรงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอมานานๆเข้ามันก็เริ่มปวด มันก็เริ่มบวม
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยแบบทำยังไงดีเนาะ เขาก็แนะนำให้ไปผ่าก็ลูกชายก็บอกว่าไม่ผ่าแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้ไปฉีดก็คิดดูก่อน
<laughs> ค่ะ
ก็เลยนอนดูก็
ค่ะ
เปิดคลิปเปิดไอ้นี้ดูก็เห็น
ค่ะ
สะดุดว่าตัวนี้ เขาท่าเนาะ ก็ลอ
อืมค่ะ
งฟังดู
ค่ะ
พอฟังเสร็จก็ จดเบอร์ไว้เลย
ค่ะ
จดเบอร์แล้วให้แฟนโทรไป
ค่ะ
ลองโทรหน่อยซิว่ามันจะดีเหรอ
ค่ะ
ก็เห็น กี่กล่องกี่กล่องมาก็ไม่เห็นจะดี ก็ลองดูเราถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้ใช่ไหม
อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยมีอาการปวดเข่า มีอาการเสียวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ปวดเสียวแล้วก็บวม
ค่ะ อ๋อ ค่ะ เป็นมานานหรือยังคะ
โอ้โห มันก็ยังไม่ถึงปีนะ
ยังไม่ถึงปีเนาะ ใช้ชีวิตแบบลำบากมากไหมคะช่วงที่ปวดเนี่ย
ใช่ค่ะ ปวดตอนนั้นก็ขายของค่ะ
ค่ะ
คือขายอาหารตามสั่ง
อืมค่ะ
ยืนนานๆมันก็ปวดก็ว่าโอ้ไม่ไหวแล้ว
ค่ะ ค่ะไม่ไหวแล้วค่ะ
หยุดเลย
แล้วก็หลังจากที่เห็นโฆษณาเนาะของคุณพี่อุทัยที่ว่าอยู่จังหวัดสมุทรสาครนะคะ
ใช่ค่ะ
เห็นเขาทานแล้วก็เห็นผล
ใช่เห็น ของก็ละก็ของป้าที่อยู่
สระบุรีอ๋อ
สระบุรีด้วย
ค่ะ
ก็เลยว่า เขาบอกว่าขึ้นเขาเขาก็ยังขึ้นได้แล้วเราล่ะ
ค่ะ
ก็ลองดู
อาค่ะ ค่ะ ลองดูเนาะ แล้วหลังจากที่ทานไปแล้วอะค่ะ สัมผัสได้ว่ามีอาการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ
ก็ ซองสองสองเข้าซองที่สาม
ค่ะ
นี้มันก็เลย มันทำไมมันปวด
ค่ะ
มันเริ่มปวดละ
ค่ะ
มันปวดรอบเลยรอบเข่า
ค่ะค่ะ
ก็เลยว่า ทำไงดีก็เลยโทรไปถาม
ค่ะ ค่ะ ก็ตอนนั้นเนาะคุณพี่บัวผันมีอาการคือทานเข้าไปแล้วก็มีอาการปวดนะคะ แต่ว่าก็โทรไปถามปุ๊บก็บอกว่าให้ทานต่อเนื่อง
ใช่
เพราะว่ามันเป็นปฏิกิริยาที่วิตามินกำลังฟื้นฟูเนาะหลังจากที่แบบหลังจากอาการปวดนั้นลดลงแล้วอะค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะคือแบบทานไปแล้วปวดแล้วหลังจากที่ปวดมากๆค่ะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็มันก็ไม่ค่อยปวดแล้ว
อืมไม่ค่อยปวดแล้ว
มันไม่ปวดแรงเหมือนตอนนั้น แต่มันยังเสียวๆอยู่
ค่ะ ค่ะ
มันยัง เจ็บปี๊ดปี๊ดขึ้นมานิดๆหน่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
แต่มันไม่ทรมานเหมือนตอนนั้นอะ
อืมค่ะ
ตอนนั้นโอ้โหสุดยอดเลย
อืมค่ะ ตอนนั้นทรมานมากเนาะตอนนี้ก็หายปวดแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่
ค่ะ ก็เดี๋ยวถามความประทับใจอะค่ะ ถ้า ถามความประทับใจพี่บัวผันนะคะว่าประทับใจอะไรบ้างคะกับผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนี้บ้างคะ
ก็ประทับใจที่ว่า
ค่ะ
มันแบบ เขาดีจริงๆค่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่ดีจริงก็คงไม่กินแล้ว
อ๋อ <laughs> สุดยอดเลยนะคะถ้ามีคะแนนให้ดีบูนสัก10คะแนนพี่บัวผันให้เท่าไหร่คะ
ค่ะ เออ สัก50ให้เลย60
โอ้โหมี10ให้5-60คะแนนเลยนะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะก็เห็นบอกว่ามีเพื่อนบ้านที่ปวดก็จะแนะนำเขาด้วย
ใช่ ใช่ตอนนี้เขาก็กำลังดูว่า
ใช่ไหมคะ อ่าฮะ
หายจะหายไหม
ค่ะ
ก็เลยบอกว่าเออถ้าอย่างนั้นก็คอยดู
ค่ะ
ถ้าหายก็เดี๋ยว เขาจะสั่ง
อืมค่ะก็เรียก
ก็หลายคนอยู่นะ
ค่ะเรียกได้ว่าทานเองแล้วก็ผลิตภัณฑ์ดีๆก็อยากแนะนำบอกต่อเพื่อนบ้านเนาะค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็วันนี้นะ
ก็อยากช่วยไง
อ๋ออยากช่วยใช่ไหมคะก็คือคนมีอาการปวดเข่ามันทรมานเนาะ
<laughs> ใช่ ทรมาน
อืม
ถ้าเรากินแล้วเราไม่ต่ออย่างนี้มันก็
ค่ะ
ไม่ใช่แล้วล่ะ
ใช่ค่ะค่ะ
ก็อยากให้เขาหายเนาะ
ค่ะ
เขาจะได้ไม่ต้องทรมานเหมือนเราที่เคยปวดมาแล้วอะ
อืมค่ะถ้าถามความมั่นใจค่ะว่าแบบผลิตภัณฑ์ตัวนี้ช่วยฟื้นฟูเกี่ยวกับไขข้อได้เป็นอย่างดีอยากให้พี่บัวผันพูดนิดนึงอะค่ะ
ก็ มันก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะมันก็ดีอะ
ค่ะ
เหมือนกับเราอะเออได้ เข่าได้ขาเราคืนมาเงี้ย
โอ้ค่ะสุดยอดเลยเนาะค่ะก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ดีๆที่สามารถฟื้นฟูกระดูกของเรากลับมาคืนมาเรามีการใช้ชีวิตกลับมาได้ปกติเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะวันนี้นะคะพี่บัวผันก็จะเป็นการยืนยันนะคะว่ามีการทานจริงๆเนาะใช่ไหมคะปกติพี่บัวผันทานแบบ
ใช่ค่ะ
ทานวันละ1ซอง
วันละหนึ่งซอง
หลังอาหารใช่ไหมคะเดี๋ยววันนี้นะคะพี่บัวผันจะชงให้ทานนะคะเป็นการยืนยันการันตีจากผู้ใช้จริงทานจริงๆแล้วก็เห็นผลจริงๆนะคะเดี๋ยวให้พี่เขาฉีกเลยนะคะค่ะช่วงนี้นะคะก็ใน1กล่องมันมีกี่ซองคะพี่
หลังอาหาร ค่ะ 5 กล่องค่ะ
5 ซองใน 1กล่องนะคะบรรจุ5ซองเนาะก็เป็นแบบชนิดเข้มข้นมากๆฟื้นฟูได้ไวนะคะ
5 ซอง 5 ซองค่ะ 5 ซองค่ะ ค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะพี่บัวผันชงแล้วนะคะชงแล้วนะคะชงไปแล้วยกโชว์นิดนึงค่ะค่ะขั้นตอน
นี่ค่ะ
การชงก็คือชงทานกับน้ำเปล่าประมาณครึ่งแก้วแล้วก็คนเนาะ
ค่ะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะรสชาติทานง่ายไหมคะ
ง่ายค่ะไม่ออกกลิ่นไม่ออกกลิ่นไออะไรเลยแค่
ทานง่ายเนาะ
กลิ่นแบบเหมือนน้ำส้มนิดๆหน่อยๆแค่นั้นแหละค่ะอร่อยค่ะ
นี่แหละค่ะ นะพี่วผันก็ยืนยันแล้วเนาะว่าดีบูนนะคะทานง่ายเป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติที่ปลอดภัย 100% นะคะทานเข้าไปแล้วนะคะมั่นใจได้เลยนะคะว่าใครที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่าเนี่ยดีบูนช่วยได้เป็นอย่างดีนะคะนี่เลยนะคะหมดแล้วนะคะค่ะก็ ใครที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่านะคะก็ ติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย